สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะแอดมินก็จะพามาในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า สอง นะคะแต่แนวทางทูบนะคะปังมากนะคะเข้าทั้ง แปดสาม เข้าทั้ง สามศูนย์ นะคะถ้าใครไม่เชื่อนะคะไปดูคลิปเก่าแอดมินได้นะคะแนวทางทูบนะคะไปดูได้นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ สอง นะคะเด่น สอง และเด่นหนึ่งนะคะแต่ว่าจะจับเลขสองนะคะก็จะมี สอง ศูนย์ นะคะ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ ลืม สอง สอง นะคะพี่น้อง สอง สอง โอ้ยเนาะ สอง ห้า นะคะ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น สอง สี่ สี่ สอง นะคะ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า สอง นะคะ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น สอง สาม นะคะ สอง สาม สาม สอง นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า